มาพบกันอีกเช่นเคยกับเว็บไซต์ thaiworldtoy.com ครับเป็นเว็บไซต์จำหน่ายเกี่ยวกับเครื่องบินบังคับนะฮะแฟนๆที่ชอบเล่นเครื่องบินบังคับหรือว่ากำลังอยากจะศึกษาเครื่องบินบังคับอย่าลืมกดติดตาม channel ของ Thai World Toy ไว้เพราะว่าเราจะมีเครื่องบินดีๆและสินค้าดีๆมาแนะนำให้กับคุณผู้ชมได้เอาไปเล่นกันอย่างสม่ำเสมอทีเดียวนะฮะวันนี้มาในรูปแบบเครื่องบินบังคับฝนหลวงนะครับตัวนี้ก๊อปปี้ของจริงมาเลยนะครับเรียกว่าย่อส่วนของจริงนะฮะเรียบรายละเอียด detail นะฮะ ต่างๆนะครับสติกเกอร์นะฮะแถบสีอะไรต่างๆเนี่ยเป็นของกระทรวงเกษตรน่าเล่นมากๆนะครับคุณผู้ชมชิ้นงานที่สวยมากๆนะฮะเป็นงานไทยนะครับเป็นงานช่างฝีมือคนไทยนะฮะผลิตเจ้าฝนหลวงออกมาให้กับคุณผู้ชมได้เอาไปเล่นกันแล้วสัดส่วนของเขานะครับคุณผู้ชมครับปีกอยู่ที่1เมตร30เซนติเมตรนะครับ ความยาวนะฮะนี่ฮะ ใหญ่โตมโหฬารทีเดียวบินเนี่ยเห็นชัดนะฮะคุณผู้ชมครับชัดเจนสวยงามนะฮะกระจกนะฮะรูปทรงต่างๆเนี่ยก็แน่นอนว่าจะเหมือนจริงจริงๆนะ แหมน่าเล่นครับเดี๋ยวเราจะ ไปดูการบินกันว่าจะบินยังไงนะฮะสำหรับมือใหม่ๆก็เล่นได้นะครับตัวนี้สัดส่วน1เมตร30เซนติเมตรเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปชมวิวสวยๆการบินสวยๆไปชมกัน สำหรับตัวฝนหลวงนะครับคุณผู้ชมครับก็ใช้แบตเตอรี่ 11.1 2002 ได้เลยนะฮะ 2002 หรือ 3,000 มิลลิแอมป์ก็ได้นะครับราคาก็อยู่ 500-600 ฮะแล้วแต่คุณผู้ชมเลยนะฮะก็มีหลายมาหลายราคาให้ด้วยกันนะฮะ ตำแหน่งใส่ก็ใส่ไปตรงนี้นะครับคุณผู้ชมครับเสียบปลั๊กนะฮะ มีฝาปิดอย่างดีนะครับ แต่เป็น aileron นะครับ up down ด้านท้ายนะครับ มีหางเสือนะครับ แล้วก็ที่ล้อด้านล่างนะครับก็จะเลี้ยวได้ด้วยนะครับสามารถที่จะ control การ เลี้ยวจากภาคพื้นเลยนะ มาทดสอบการบินฝนหลวงครับคุณผู้ชมครับ ระยะ take off นี่สั้นๆเท่านั้นเองฮะ คุณผู้ชมที่ชอบแนวสเกลบิน สวยๆนะครับ นะครับการบินกับท้องฟ้าใสๆอย่างนี้ครับคุณผู้ชมครับก็ถือว่าได้เสน่ห์ได้มุมมองที่สวยงามไปอีกรูปแบบนะครับคุณผู้ชมครับนอกจาก จะบินสวยยังสามารถที่จะ คล่องแคล่วนะฮะหมุนตัวเกลียวก็ยังได้นะครับ ระยะเวลาของการบินนะครับแบตเตอรี่1ก้อนเนี่ยก็20นาทีสบายๆนะฮะ เป็นไงครับคุณผู้ชมครับบินนิ่งดีมากๆเลยใช่ไหมฮะคุณผู้ชมครับบินง่ายนะฮะอัตราร่อนดีนะฮะใช้ระยะการ take off หรือ landing เนี่ยสั้นๆเท่านั้นเองนะครับน่าเล่นที่สุดเลยกับ เครื่องบินฝนหลวงบังคับตัวนี้นะครับคุณผู้ชมครับราคานะฮะราคาชุด PNP อยู่ที่ 4,700 บาทนะครับครบชุดอย่างนี้เลยนะฮะ 4,700 บาท แล้วก็ลำเปล่าแล้วก็มีบริการด้วยนะครับอยู่ที่ 2,400 บาทสำหรับคุณผู้ชมที่มีอุปกรณ์ชุดไฟแล้วเนี่ยก็ซื้อเฉพาะลำเปล่าไปได้นะครับตัวนี้ 4,700 ชุด PNP นะครับชุด PNP นี้จะไม่มีรีโมทนะครับคุณผู้ชมก็สามารถเลือกรีโมทเอาไปใช้งานได้เลยก็คือรีโมทตัวหนึ่งก็1,000 กว่าบาทก็โอเคแล้วล่ะนะฮะสำหรับคุณผู้ชมที่อยากได้เจ้าฝนหลวงตัวนี้นะครับไว้เป็นเจ้าของไว้บินโชว์นะฮะไว้ตั้งโชว์ก็สง่างามจริงๆนะฮะตัวนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามนะฮะแล้วก็อย่าลืมกดสั่งซื้อกับเรานะฮะตามหมายเลขโทรศัพท์และ ID ไลน์ที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็ครั้งหน้าจะมีสินค้าดีๆให้กับคุณผู้ชมได้เล่นกันอีกวันนี้สวัสดีครับ